ครับพอถึง พอถึงร้อยไร่ดอกแปดไร่นี่ละ
หน้า
นะเดี๋ยว
นั่งซ้ำกันเลย
มีนาเด้
นั่งนอนแปะ
อยู่อำเภอพระยืนค่ะแม่
เด้ ครับ ทำกันนี่ละพ่อ
สิบสี่ไร่ติแม่แบ่งให้สิบสี่ไร่กว่าๆ
อืม
โอ้ยเมื่อยบ่เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดจักเม็ดบังคับเขาก็มีแต่จ้างคน
โอ้ยบ่ได้บ่ได้กินมื้อเย็น
อืม
ค่ะ
คือกันเนาะ
ค่ะ
สิบสี่ไร่
<laughs>
ต่างคนมันก็
สิบสี่
เฮ็ดงานเมื่อยล่ะเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้พักนะ <laughs> ไปเฮ็ดนาบ่ไหวเด้ค่ะ
โอ้แม่นบ่ไหวแล้ว เพื่อสิมาติวหนังสืออีกแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
บ่ไหวแล้ว <laughs> ตอน
คือกันกับจ้างก็ซ้ำมาเฮ็ดแหล้วเนาะแม่นบ่
ตอนไปอยู่อั่น บ้านกับแม่บ้านให้เฮ็ดนานี่แหล้ว
ค่ะ
โอ้ย นาสามทุ่งเนาะ
อืม
สามสิบกว่าไร่เนาะ
มันบ่แม่นเบาๆเด้อค่ะ
โอ้ย คักขนาด
เราได้กำไรบ่ล่ะค่ะเฮ็ดหลายๆข้าวก็บ่เป็นเวลาบ่เป็นราคาเนาะแม่
โอ้ย ได้พอได้ใช้ อืม อืม
สิบห้าบาทแล้วได้คุณหมอ
แม่นบ่
อืม
ข้าวใหม่นี่บ่ค่ะพ่อ
ครับครับเขาเขาเขาแห้ง
ข้าวเจ้าคือข้าวเหนียว
เขาเจ้า เขาเหนียวสิบสามบาท
มัน มันเหลืออยู่
แต่
อืม
สิบบาทเก้าบาทมันเขาขายมาให้
แต่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ลงดอก
กี้ ว่ามื้อนี้มันขึ้นแล้ว
มันมาท่านโดนแค่เดือนเดียว
บ่คันซั่นกระทรวงการคลังสิได้ด่าบอกว่ามันช่วยตัว
เอาลงมาลงมามา
ตื่นหรือยังคุณ
จ้าจ้าลูกมา
ตื่นแล้ว
ใครเอามากราบลูกกราบลูก
<laughs> ไปด้วยหรือเปล่านี่
ไปค่ะไป
ไป จะไปรถตู้หรือจะไปรถเอง
ไปเองค่ะไม่สบายเดี๋ยวกลัวติดคนอื่น
ไปเอง อ๋อ ไม่สบาย
แต่ละว่าจะไปไม่ได้เดี๋ยวนี้ปู่เลยบอกว่าได้ได้ปู่อยากให้หลานไปด้วย
อ๋อ
เอาไปเอามาด้วย
เออ เออ เออ
ก็เลยนี่แหละเนี่ยเสียงยังอันนั้นอยู่
เป็นไข้ อืม
<laughs>
ปู่อยากให้ไป ผู้หนึ่งก็ไข้ติ
ในเมืองบ่มีสาก
บ่อยากขัดปู่เนาะ บ่อยากขัดปู่ บ่อยากขัดพ่อคือว่า
โอ้ยบ่เอาดอกอันครับด็อกเตอร์
อืม
นะ
บ่เอาดอกอันปานนี่เดียวอันนั้น
ครับพ่อ ในเมืองบ่มีสาก
ครับผม
เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปหน้าเบิด
มีอยู่ก็ไปปูมั่วหมด
เอาไว้ปูนา
อืม
มาครับ
เพราะเขาซื้อมาวันนั้นเด้
ก่อน
อืม อันนี้ก็ มาเป็นครั้ง ครั้งที่สองเนาะ มาครั้งแรกก็มานอนคืนที่นี่ บ้านด็อกเตอร์ บ้านปู่มน นอนก็ดีนะ เรายังจำ อ่า ก้าวแรกที่เข้า เข้าบ้านนะ เดินเข้ามาประตูปุ๊บนะ มีคนบอกว่าบ้านยังไม่ได้เจอไม่ได้อะไรเลยนะ ว่างั้น
มีคนบอกเหรอคะเสียงเหรอ
เอ่อ มีคนนั่นแหละพูด เราก็เลยก้าวประตูเข้ามา ก้าวขวาเข้ามาปุ๊บ เหยียบเข้ามานะ เราก็ขนลุก เราก็ว่าไม่ใช่แล้ว บ้านนี้เขาต้อง ต้องต้องทำมงคลมาแล้วนะต้องมีสิ่งมงคลด้วยทำมงคลมาแล้วด้วยนะ เออเราก็ขนลุกนะเราก็ว่าไม่ใช่บ้านนี้เขาทำมงคลมาแล้ว ก็เลยว่าเออ ก็เลยว่าบ้านนี้นะ คิดว่าน่าจะมีพระบรมอยู่นะที่บ้านนะ เออนั่นแหละ ก็นั่นแหละก็ได้ไปนอนข้างบนก็โอ้ย
สาธุ
ครูบาอาจารย์ก็เต็มแล้วนั่นนะ เออนั่นแหละ มันก็พอสัมผัสได้นะ พอสัมผัสได้บ้างนะ
นะ
มาถ้าจะว่ามันเป็นของเล่นก็ใช่นะ เป็นของเล่นก็ใช่เป็นของแถมก็ใช่ หรือเป็นของ ที่ ผู้มีสมาธิอยู่บ้างนะ ผู้มี ผู้มีฌานอยู่บ้างนะ ฌานเล็กฌานน้อย ฌานโลกิยะฌานโลกุตระก็พอสัมผัสได้เช่นเดียวกันนะทั้งสองอย่าง แต่ จะฌานไม่ฌานก็ ก็ยังไม่เท่ากับ ฌานประหัตประหารกิเลสนะตัวนั้นสำคัญที่สุด เรียกฌานอะไรนะ
โลกุตตรฌาน
โลกุตระฌาน ฌานฌานที่ ประหัตประหารกิเลสฌานตัวนั้น เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นหลักของพุทธศาสนา คือตัวนั้น ประหัตประหารกิเลส สามารถซักฟอกจิตใจให้บริสุทธิ์ได้นะ นั่นแหละ เป็นที่สุดของพุทธศาสพุทธศาสนานะ ของศาสนาพุทธเรานะ นั่นแหละ เมื่อ ก็อาศัยสิ่งเหล่านี้ก็อาศัยอาศัยฌานนี้ก่อนอาศัยญาณนี้ก่อน พัฒนาสั่งสมขึ้นไปเรื่อยๆนะ จนถึงวิมุตตินั่นแหละ แล้วก็ วิมุตติเนี่ย มันก็ไม่ยากหรอกนะ คนที่ว่ายากๆเพราะว่า อยากจะก้าวไว อยากจะก้าวกระโดดเลยนะอยากเป็นเหมือนคนอื่นเขา มันก็เลยยากเกิดการกดดันตัวเองนะ โดยไม่ได้ดูตัวเอง โดยไม่ได้ดูนิสัยวาสนาของตน นี้เราก็ มันไม่ยากตรงที่ว่า เราค่อยๆขัดไป ค่อยขัดไปตลอดขัดทุกวันทุกวันทุกวัน ขัดมันจะค่อยบางไปเราจะค่อยรู้ไป จิตใจเราก็จะบางไปบางไปเบาไปเบาไป จนมันหมดทุกอย่างจนถึง สมมุตินั่นแหละจิตเข้าถึง ตัวโน้นเหลือน้อยๆนึงเนี่ย พอขัดตรงนั้นไปเสร็จแล้วก็มันหมดไปแล้วนะ จิตมันก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง มันก็จะรู้ไปนะนั่นแหละคือมันหมดนั่นแหละ มันหมดตอนไหนเนี่ยเราเดี๋ยวมันก็จะเข้าใจไปนะ ทีนี้ถ้าเกิด ว่ามีความเคลือบแคลงสงสัยมันก็ต้องฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ไปบ้างว่าเรา มันใช่ไหม เราคิดไปหรือเปล่า หรือว่าเราหลงทางไปไหม ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เราต้องมีครูมีอาจารย์บอก นั่นแหละ ให้เพื่อนแนะนำสั่งสอนไปนะ ก็ต้องฟังเพื่อนเนี่ย เพื่อนผู้ผู้เพื่อนเดินทางไปก่อนเรานะ นั่นแหละ ถ้า ถ้ามันถ้าถึงจริงๆเพื่อนก็จะบอกละนะ เพื่อนก็จะบอกเพื่อนก็จะคอยชี้แนะไปแหละว่าให้ทำยังไงยังไงต่อนะ นั่นแหละ ถึงเรียนจบก็ต้องเรียนต่อนะอย่าไปท้อเรียนต่อให้มันจบนะ <laughs> เอารับพรนะ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจยตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนะสีริสานิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อายัญญโคดักขินาดินนาสังฆมิสุปฏิทิตาดีคารตังหิตายาสาทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัตถิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลาบาลัญจะภิกขุนามนุปปดินนังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติ อายุโดบรโดดีโลวันนาโดปฏิภาณโด สุขัสตาตเมธาวียสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต เดียคายุยาสวาโหติยัตถายัตถุปปัจฉติติภวตุสาปมังกะลังลักขันตุสาปเดวตาสาบบุทธานุภาเวนาสดาโสทีภวันตุเตภวตุสาปมังกะลังลักขันตุสาปเดวตา สาปธัมมานุภาเวนาสดาโสทีภวันตุเตภวตุสาปมังกะลังลักขันตุสาปเดวตา สาบสังฆานุภาเวนาสดาโสทีภวันตุเต สาธุ อืมเอา กินข้าวกัน กินข้าวกัน กินพร้อมกันนี่แหละ